สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการวรรณกรรมสองแควพบกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภาคภูมิสุขเจริญ เราจะพบกันเป็นประจำในทุกๆวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดถึงสิบสอง นาฬิกาโดยประมาณนะครับกับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ นะฮะรายการดีๆที่มุ่งเน้นจะนำเสนอเรื่องราวในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตคติชนนะครับสำหรับท่านผู้ฟังนะครับที่ต้องการที่จะติชมรายการนะครับสามารถที่จะโทรศัพท์มาในวันและเวลาราชการได้ที่ ศูนย์ ห้าห้าเก้าหก หนึ่งหนึ่งสองสี่ หรือท่านผู้ฟังที่อาจจะพลาดติดตามรับฟังรายการสดของเรานะครับก็สามารถเข้ามารับฟังรายการย้อนหลังได้นะครับโดยเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ยู เรดิโอ ดอท เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นั่นเองครับ สำหรับในวันนี้นะครับเราก็ยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตแล้วก็คติชนมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคยนะครับซึ่งเรียกได้ว่าการเรียนรู้รากเหง้าวิถีชีวิตหรือวัฒนธรรมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นนะครับภูมิหลังที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจในอดีตจนมาถึงปัจจุบันและเราสามารถที่จะวางแผนในการดำเนินชีวิตไปในอนาคตได้นะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็จะมีกลุ่มของนิสิตนะฮะที่จะมาให้ความรู้นะครับกับพวกเรานะครับกับท่านผู้ฟังนะฮะหลากหลายเรื่องราวหลากหลายประเด็นด้วยกันนะครับเขาจะเป็นใครนั้นนะครับผมขออนุญาตมอบหน้าที่ในส่วนนี้ให้กับนิสิตผู้ร่วมจัดรายการเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปุณฑริก หันถา นิสิตคณะมนุษยศาสตร์ เอกภาษาไทยชั้นปีที่สาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพากาชัยวุฒิ นิสิตคณะมนุษยศาสตร์ สาขาภาษาไทย ชั้นปีที่สามค่ะ
หากพูดถึงจังหวัดพิษณุโลก สถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อที่ทุกคนนึกถึง ก็คงไม่พ้น วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่าวัดใหญ่ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ที่ถนนพุทธบูชา ริมฝั่งแม่น้ำน่านด้านทิศตะวันออก ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก เป็นประดิษฐานพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องว่าสวยงามที่สุดในประเทศไทย วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นวัดที่มีประวัติยาวนานมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย มีสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม และประติมากรรมที่งดงามยิ่ง ถือได้ว่าเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมอันล้ำค่าของเมืองพิษณุโลก ลักษณะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ไม่มีหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใด สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นก่อนสมัยสุโขทัย และเป็นพระอารามหลวงมาแต่เดิม เพราะได้พบหลักฐานศิลาจารึกสุโขทัยมีความว่า พ่อขุนศรีนาวนำถม ทรงสร้างพระทันตธาตุสุคนธเจดีย์ ส่วนในพงศาวดารเหนือกล่าวไว้ว่า ในราวพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง เป็นพระมหากษัตริย์ครองกรุงสุโขทัย ทรงมีศรัทธาเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ทั้งยังได้ทรงศึกษาพระไตรปิฎกและคัมภีร์ศาสนาอื่นๆ จนช่ำชองแตกฉาน หาผู้ใดเสมอเหมือนได้ยาก พระองค์ได้ทรงสร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุในฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน มีพระปรางอยู่กลาง มีพระวิหารสี่ทิศ มีพระระเบียงสองชั้น และทรงรับสั่งให้ปั้นหุ่นหล่อพระพุทธรูปขึ้นสามองค์ เพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานในพระวิหารทั้งสามหลัง ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันจึงมีชื่อเต็มว่า วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ลักษณะพระวิหารหลวงประดิษฐานพระพุทธชินราช เป็นวิหารทรงโรงเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช ซึ่งนับถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดองค์หนึ่งในโลก ตัวพระวิหารสร้างตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย และได้รับการบูรณะให้มีสภาพดีมาตลอดจนถึงสมัยปัจจุบัน พระวิหารหลังนี้จึงเป็นสถาปัตยกรรมสมัยกรุงสุโขทัยที่มีความสง่างามสมส่วน และยังคงสภาพสมบูรณ์ดีที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทย ในพระวิหารหลวงมีบานประตูประดับมุกสองบานคู่ กว้างหนึ่งเมตร สูง สี่จุดห้า เมตร และเป็นบานประตูประดับมุกโบราณที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่ง ตัวบานประตูมุกสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า รัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ และได้ทรงนำบานประตูไม้แกะสลักเดิมไปถวายเป็นบานประตูพระวิหารพระแท่นศิลาอาสน์ ลักษณะพระเหลือ หลังจากสร้างพระพุทธชินราช พระพุทธชินสี และพระศรีศาสดาแล้ว พระยาลิไทยรับสั่งให้ช่างนำทองสำริดที่เหลือนำมารวมกันหล่อพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดเล็ก หน้าตักกว้างหนึ่งศอกเศษ เรียกชื่อพระพุทธรูปนี้ว่าพระเหลือ เศษทองยังเหลืออยู่ จึงได้หล่อพระสาวกยืนอยู่สององค์ ส่วนอิฐที่ก่อเตาสำหรับหลอมทองในการหล่อพระพุทธรูปนำมารวมกันบนฉุกชี พร้อมฐานปลูกต้นมหาโพธิ์สามต้น ลงบนฉุกชีเรียกว่า โพธิ์สามเส้า ระหว่างต้นโพธิ์ได้สร้างวิหารน้อยขึ้นมาหนึ่งหลัง อัญเชิญพระเหลือกับสาวกเข้าไปประดิษฐานอยู่ ลักษณะพระวิหารพระเจ้าเข้านิพพาน เป็นวิหารขนาดกลางตั้งอยู่ทางทิศใต้ของวิหารพระพุทธชินราชนอกเขตระเบียงคด ภายในประดิษฐานหีบปิดทองสมมุติ บรรจุพระบรมศพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำด้วยศิลาตั้งอยู่บนจิตรากาธาน ประดับด้วยลวดลาย ลงรักปิดทองร่องกระจกสวยงาม ที่ปลายหีบมีพระบาททั้งสองยื่นออกมา และบริเวณด้านหน้าหรือด้านท้ายหีบบรมศพ มีพระมหากัสสปะเถระนั่งนมัสการพระบรมศพ ซึ่งนับว่าเป็นโบราณวัตถุที่สำคัญของวัด โดยผู้สร้างถือคติว่าเป็นการจำลองสังเวชนียสถานของพระพุทธเจ้า คาดว่ามีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย ลักษณะพระวิหาร พระอัฏฐารส บริเวณหลังวิหารพระพุทธชินราช มีพระอัฏฐรสซึ่งเป็นพระพุทธรูปยืนปางห้ามญาติ สูง สิบแปด ศอก หรือประมาณ สิบ เมตร สร้างในสมัยเดียวกับพระพุทธชินราช ในราวพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย เดิมประดิษฐานอยู่ที่วิหารใหญ่ แต่วิหารได้พังจนหมดเหลือเพียงเสาที่ก่อด้วยศิลาแลงขนาด สามถึงสี่ ตัน และเนินพระวิหารบางส่วนเรียกว่า เนินวิหารเก้าห้อง ในปัจจุบัน กรมศิลปากรได้ทำการบูรณะขุดแต่งทางโบราณคดี ในบริเวณที่เรียกว่าเนินวิหารเก้าห้อง ซึ่งขุดพบพระวิหารเดิม และพระพุทธรูปวัตถุโบราณจำนวนหนึ่ง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากวิกิพีเดียสารานุกรมเสรี
การสร้างพระพุทธชินราชตามตำนานที่มีไว้แล้ว แย้งกันเป็นสองนัยอยู่ นัยหนึ่งว่าสร้างราวจุลศักราช สามร้อยสิบเก้า แต่อีกนัยหนึ่งกล่าวว่าสร้างเมื่อราวจุลศักราช เจ็ดร้อยสิบเก้า ตำนานที่อ้างถึงพระพุทธชินราชหล่อขึ้นในจุลศักราช สามร้อยสิบเก้า นั้น เป็นตำนานที่กล่าวไว้ในพงศาวดารเหนือ ปรากฏอยู่ในพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ว่า ว่าด้วยเรื่องพระพุทธชินราช พระพุทธชินสี และพระศรีศาสดา และพระราชปรารภของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เรื่องพระพุทธชินราช ความว่าเมื่อพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกผู้ปกครองนครเชียงแสนได้ยกกองทัพลงมาตีเมืองศรีสัชนาลัย ซึ่งมีพระเจ้าพระสุจราชปกครองอยู่ ทหารทั้งสองฝ่ายรบราฆ่าฟันกันตายเป็นจำนวนมาก แต่ก็มิได้มีผลแพ้ชนะ พระพุทธโฆษาจารย์ซึ่งเป็นพระราชาคณะผู้ใหญ่มีความเศร้าสลดใจในศึกครั้งนี้จึงเข้าทำการไกล่เกลี่ยให้พระราชาทั้งสองนี้เป็นสัมพันธไมตรีกัน พระราชาทั้งสองก็ยอมปฏิบัติตาม พระเจ้าพระสุจราชได้ทรงยกพระนางปทุมราชเทวีราชธิดาอภิเษกให้เป็นพระมเหสีแห่งพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกมีพระราชโอรสกับพระนางปทุมราชเทวีสองพระองค์ พระนามว่าพระเจ้าไกรสรราชกับพระเจ้าชาติสาคร พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกมีพระประสงค์จะป้องกันการรุกรานของชาติขอม ซึ่งขณะนั้นมีอำนาจอยู่ทางละโว หรืออีกในหนึ่งเป็นการแผ่ราชอาณาจักรให้ไพศาลออกไป จึงได้สร้างเมืองพิษณุโลกขึ้น เพื่อให้ราชโอรสขึ้นครองเมือง ตามพงศาวดารกล่าวไว้ว่า ได้สร้างเมืองพิษณุโลกเมื่อจุลศักราช สามร้อยสิบห้า เมื่อสร้างเสร็จแล้วพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกได้เสด็จลงมาอภิเษกเจ้าไกรสรราชขึ้นครองเมือง พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกนี้ทรงพระปรีชาสามารถรอบรู้แตกฉานพระไตรปิฎกมาก จึงได้รับเฉลิมพระนามาภิไธย ดังนั้นขณะที่เสด็จประทับอยู่ณเมืองพิษณุโลกที่ได้สร้างขึ้นมาใหม่ ก็มีพระประสงค์จะบำเพ็ญบุญกุศลทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และให้พระเกียรติศัพท์พระนามปรากฏในภายหน้า จึงตรัสสั่งให้สร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุขึ้นเป็นคู่กับเมือง สร้างพระมหาธาตุเป็นรูปปรางสูงราวแปดวา ตั้งกลาง แล้วสร้างพระวิหารรอบปรางทั้งสี่ทิศ มีระเบียงสองชั้น พระองค์ต้องการจะสร้างพระพุทธรูปขึ้นสามองค์ เพื่อเป็นพระประธานในพระวิหาร ในเวลานั้นที่เมืองศรีสัชนาลัย ทั้งสวรรคโลกและสุโขทัย เป็นที่เลื่องลือปรากฏในการฝีมือช่างต่างๆ ทั้งการทำพระพุทธรูปว่าฝีมือนั้นดียิ่งขึ้น จึงมีพระราชสารไปยังกรุงศรีสัชนาลัย เพื่อขอช่างมาช่วยปั้นหุ่นพระพุทธรูป สมเด็จพระเจ้ากรุงศรีสัชนาลัย จึงส่งช่างพราหมณ์ฝีมือดีห้านาย ชื่อบาอิน บาพราหมณ์ บาพิษณุ บาราชสิงห์ และบาราชกุศล พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกโปรดให้ช่างสวรรคโลกสมทบกับช่างชาวเชียงแสน และช่างหริภุญชัย ช่วยกันหล่อพระพุทธรูปขนาดใหญ่ทั้งสามองค์ มีส่วนทรงสันฐานคล้ายกัน แต่มีสามขนาด คือ พระองค์ที่หนึ่ง ตั้งพระนามเริ่มไว้ว่าพระพุทธชินราช มีขนาดหน้าตักกว้างห้าศอก หนึ่งคืบ ห้านิ้ว สูงแปดศอก พระเกศสูงสิบห้านิ้ว เป็นปางมารวิชัย พระองค์ที่สอง ตั้งพระนามเริ่มไว้ว่าพระพุทธชินสี มีขนาดหน้าตักกว้างห้าศอก หนึ่งคืบ สี่นิ้ว เป็นปางมารวิชัย พระองค์ที่สาม ตั้งพระนามเริ่มไว้ว่าพระศรีศาสดา มีขนาดหน้าตักกว้าง สี่ศอก หนึ่งคืบ หกนิ้ว เป็นปางมารวิชัย พระศรีธรรมไตรปิฎกทรงเลือกลักษณะอาการตามชอบพระทัยให้ช่างทำ คือสันนิษฐานอาการนั้นอย่างพระพุทธรูปเชียงแสน ไม่เอาอย่างพระพุทธรูปในเมืองศรีสัชนาลัย สวรรคโลกและเมืองสุโขทัยที่ทำนิ้วสั้น ยาวไม่เสมอกันอย่างมือคน ทรงรับสั่งให้ทำนิ้วมือให้เสมอกันตามที่พระองค์ทราบว่าเป็นพุทธลักษณะ พระลักษณะอื่นๆก็เป็นอย่างเชียงแสนบ้าง อย่างศรีสัชนาลัยและสวรรคโลก สุโขทัยบ้าง จวบจนวันพฤหัสบดีขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ ปีเถาะสัปตศกจุลศักราช สามร้อยสิบเจ็ด ได้มงคลฤกษ์กระทำพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปทั้งสามองค์ และเมื่อเททองหล่อเสร็จแล้ว กระทำการแกะพิมพ์ออกมา ปรากฏว่าพระองค์ที่สองคือพระพุทธชินสี และพระองค์ที่สามคือพระศรีศาสดา องค์พระบริบูรณ์ดี มีน้ำทองแล่นติดตลอดเสมอกันสวยงามสององค์เท่านั้น ส่วนรูปพระพุทธชินราชนั้น ทองแล่นติดไม่เต็มองค์ไม่บริบูรณ์ นับว่าเป็นอัศจรรย์ของช่างและผู้มาร่วมพิธีเป็นอันมาก ช่างได้ช่วยกันทำหุ่น และเททองหล่อถึงสามครั้ง ก็ไม่สำเร็จเป็นองค์พระได้ คือทองแล่นไม่ติดเต็มองค์ พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกทรงรู้สึกประหลาดพระทัยยิ่งนัก พระองค์จึงตั้งสัตยาธิษฐานเสี่ยงเอาบุญบารมีของพระองค์เป็นที่ตั้ง อีกทั้งขอให้ทวยเทพเทวดาช่วยดลใจให้สร้างพระพุทธรูปสำเร็จตามพระประสงค์ แล้วให้ช่างนั้นปั้นหุ่นใหม่ขึ้นอีกครั้ง ในครั้งหลังนี้ปรากฏว่ามีตาปะขาวคนหนึ่ง ไม่มีผู้ใดทราบชื่อว่ามาจากที่ไหนเข้ามาช่วยปั้นหุ่นและช่วยเททอง ทำงานอย่างขยันขันแข็งทั้งกลางวันและกลางคืนจนเสร็จโดยไม่พูดจากับผู้ใด ครั้นได้มหาฤกษ์มงคล ณ วันพฤหัสบดีขึ้นแปดค่ำเดือนหกปีมะเสง นพศกจุลศักราช สามร้อยสิบเก้า ก็ประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธชินราช คราวนี้น้ำทองที่เทก็แล่นเต็มบริบูรณ์ตลอดทั่วพระองค์ พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกทรงปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง จึงตรัสสั่งให้ตาปะขาวผู้มาช่วยปั้นหุ่นและช่วยเททองนั้น แต่มิมีผู้ใดพบ ปรากฏว่าเมื่อหล่อพระเสร็จแล้ว ก็เดินทางออกประตูเมืองด้านทิศเหนือ พอถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งก็หายไปไม่มีใครพบอีก จึงพากันเข้าใจว่าตาปะขาวผู้นั้นคือเทพยดาแปลงกายมาหล่อพระพุทธชินราช อันเป็นเหตุทำให้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธรูปองค์นี้ยิ่งขึ้น ตำบลบ้านที่ตาปะขาวหายไปนั้นได้มีชื่อว่าบ้านตาปะขาวหายต่อมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อแกะพิมพ์ออกหรือกระเทาะหุ่นออกมาก็เป็นที่ประหลาดใจและตื่นเต้นของชาวพุทธบริษัทเป็นอย่างยิ่ง คือเมื่อกระเทาะหุ่นออกคราวนี้ ทองแล่นติดเต็มองค์งดงามสมบูรณ์ดังสวรรค์เนรมิต เนื้อทองสำริดสุกสกาวสดใส งามจนหาที่ติมิได้ จึงพากันเชื่อว่าพระพุทธชินราชองค์นี้ น่าจะเป็นเทวดามาสร้างให้เป็นแน่แท้ ถึงได้มีพุทธลักษณะที่สวยงามที่สุดในแดนสยาม พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกโปรดให้อัญเชิญเข้าประดิษฐานไว้ในสถานที่ทั้งสาม คือ พระพุทธชินราช อยู่ในพระวิหารใหญ่ผันหน้าพักไปทางทิศตะวันตก พระพุทธชินสีห์อยู่ทิศเหนือ และพระศาสดาอยู่ทิศใต้ สำหรับพระวิหารใหญ่ทิศตะวันออกนั้นเป็นที่ฟังธรรม สักการะที่ถวายนมัสการพระมหาธาตุและเป็นที่ชุมนุมสงฆ์ อันหนึ่งเมื่อเวลาหล่อพระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดาเสร็จแล้วนั้น ทองชลาบและทองชนวนของพระพุทธรูปทั้งสององค์ที่เหลืออยู่ พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกรับสั่งให้รวมลงในทองซึ่งจะหล่อพระพุทธชินราช หล่อพระองค์ใหม่เรียกว่าพระเหลือ ส่วนชนวนและชลาบของพระที่เรียกว่าพระเหลือนั้นก็หล่อรูปพระสาวกสององค์สำหรับพระเหลือนั่นเอง ครั้นเมื่อการหล่อพระเสร็จแล้ว จึงได้รับสั่งให้เก็บอิฐซึ่งก่อเป็นเตาหลอมและเตาสุม หุ้มหล่อพระทั้งปวงนั้นมาก่อเป็นชุกชี สูงสามศอก และให้ขุดดินที่อื่นมาผสมกับดินพิมพ์ที่ต่อจากพระพุทธรูปถมในชุกชีนั้น แล้วทรงปลูกต้นมหาโพธิ์สามต้นหันหน้าต่อทิศอุดร แล้วเชิญพระเหลือกับพระสาวกอีกสององค์เข้าไว้ที่นั่น ให้เป็นหลักฐานที่แสดงซึ่งหล่อพระพุทธรูปทั้งสามองค์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรมประมงจังหวัดพิษณุโลก หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับข้อมูลและความรู้เพิ่มจากพวกเรานะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณนะครับสำหรับนิสิตร่วมจัดรายการด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ผมแล้วก็นิสิตผู้ร่วมรายการขอนำรายการวรรณกรรมสองแควจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนแล้วพบกันใหม่ทุกๆวันเสาร์นะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสองนาฬิกาโดยประมาณสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ